นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ ด้วยบารมีขององค์หลวงปู่ทวดโปรดช่วยปลดเปลื้องหนี้สินที่เดือดร้อนนั้นให้หมดสิ้นโดยเร็ว นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ ด้วยบารมีขององค์หลวงปู่ทวดโปรดช่วยปลดเปลื้องหนี้สินที่เดือดร้อนนั้นให้หมดสิ้นโดยเร็ว นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ ด้วยบารมีขององค์หลวงปู่ทวดโปรดช่วยปลดเปลื้องหนี้สินที่เดือดร้อนนั้นให้หมดสิ้นโดยเร็ว นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ ด้วยบารมีขององค์หลวงปู่ทวดโปรดช่วยปลดเปลื้องหนี้สินที่เดือดร้อนนั้นให้หมดสิ้นโดยเร็ว นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ ด้วยบารมีขององค์หลวงปู่ทวดโปรดช่วยปลดเปลื้องหนี้สินที่เดือดร้อนนั้นให้หมดสิ้นโดยเร็ว นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ ด้วยบารมีขององค์หลวงปู่ทวด โปรดช่วยปลดเปลื้องหนี้สินที่เดือดร้อนนั้นให้หมดสิ้นโดยเร็ว นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ ด้วยบารมีขององค์หลวงปู่ทวด โปรดช่วยปลดเปลื้องหนี้สินที่เดือดร้อนนั้นให้หมดสิ้นโดยเร็ว นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ ด้วยบารมีขององค์หลวงปู่ทวด โปรดช่วยปลดเปลื้องหนี้สินที่เดือดร้อนนั้นให้หมดสิ้นโดยเร็ว นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ ด้วยบารมีขององค์หลวงปู่ทวด โปรดช่วยปลดเปลื้องหนี้สินที่เดือดร้อนนั้นให้หมดสิ้นโดยเร็ว